อ่าก็สวัสดีด้วยนะครับวันนี้พบกับช่อง S'star nice เช่นเคยนะครับ วันนี้ผมเปลี่ยนเกมมาเล่นเป็น LOLWildRift นะครับ เป็นเกม MOBA นะครับ ตอนนี้ Black Clover กำลังจะปิดเซิร์ฟนะ ผมก็เลยเปลี่ยนเกมมาเป็นเกมนี้นะ โอเค เข้าใจตรงกันนะครับ วันนี้ผมจะมาสอนเล่นฮีโร่ที่ชื่อว่า Yasuo นะครับ เป็นฮีโร่ที่เท่นะครับ แต่เล่นยากมาก โอ้เสียงเกมดังเวอร์นะครับ แป๊บหนึ่ง กูจะแตกนะครับ โอ้โห โอเค เดี๋ยวเราไปเล่นกันเลยนะครับ คือตอนนี้ที่ผมอยู่ไต่ rank ไปนะครับ ก็เพราะว่า เอ่อ สิ้นเดือนนี้นะครับ หรือว่าวันที่หนึ่งนี้แหละ เขาจะรีใหม่หมดเลยนะครับ ไม่ว่าจะคุณจะอยู่ rank อะไรก็จะกลับไปอยู่ Iron เหมือนเดิมนะครับ ผมก็เลยหยุดการไต่ rank ไว้เท่านี้ เป็นแพลตินัมพอนะครับ เดี๋ยวผมตัดเข้าไปถึงตอนเล่นในเลยแล้วกันนะครับ ตอนตอนเลือกตัวละคร โอเคครับ ก็มาถึงในตัว เกมมา แล้วนะ
Death is like the wind,
เอ้ยไม่ใช่ถึง ในตัวเกมสิ
always by my side.
ตรงเลือกหน้าจอเลือกนะครับ ได้หยิบ Yasuo มาแล้วนะครับ Yasuo เป็นฮีโร่ขวัญใจเกม LOL นะครับ เพราะว่ามันเป็นตัวที่หล่อเท่นะครับผมว่าสำหรับผมนะ คนอื่นว่าหล่อเท่หรือเปล่านะครับ สามารถคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้นะครับ โอเค <coughs> เป็นฮีโร่ที่ใช้ความใช้ skill play สูงนะครับในการเล่น แต่ตอนนี้ skin ยังน้อยนะ เนี่ย อันนี้ก็อันนี้ก็เท่ดี แต่ผมได้ซื้อนี่มาแล้ว ตอนนี้เรามีไอ เอ ดี ซี มากเกินไปนะครับ ต้องการ tank Assassin Assassin มีเป็น Master Yi ก็ได้ ผมเป็น fighter นะ เดี๋ยวจะบอกให้รู้ว่าผมต้องเล่น sup แน่เลยตอนนี้ เซตของก็เป็นเซตที่เขาเซตมาให้นะ ก็สามารถเล่นได้นะครับ เป็นเซตเซตนี้ผมก็เคยเล่นในเอ่อ พี ซี นะครับ ว้าว ประทับใจครับ วันนี้เจอแพลตินัม ปกติจะเจอพวก silver bronze อะไรอย่างเงี้ยนะ โก เล่นแบบผมเอาเอาสมองแบบปวดหัว <laughs> นะครับ เดี๋ยวผมก็จะอธิบายพร้อมกับการเล่นไปด้วยเลยนะ ว่าจะเล่นยังไงทำยังไงนะ สอนวิธีเล่นไปด้วยเลย เอาง่ายๆ เพราะผมอธิบายไม่ค่อยเก่งนะ ก็จะดูตอนเล่นไปด้วยเลยกันนะครับผม ถ้าชอบคลิปแบบนี้นะครับ ก็สามารถกดติดตามนะครับ กดไลค์กดแชร์ให้ช่องเอ่อ S'star nice ให้ผมได้นะ โอเค อัพ skill แรกนำนะครับ
Welcome to Wild Rift.
อยากให้ทำตัวอะไรก็สามารถคอมเมนต์ไว้ได้นะครับ
Follow the wind,
เดี๋ยวดูก่อนว่าผมต้องไปไหน
but watch your back.
ผมไปยืนกลางนะ ผมเป็น mid lane ได้
Group.
อ่า top solo lane ได้นะครับ
Minions have spawned.
top lane แล้วก็เลนล่างก็ไปได้นะ ก็จะไปจริง เฮ้ยไทยแลนด์ อ่าคนไทย
Justice.
อ่า
That's a pretty word.
ไม่รู้คนไทยหรือเปล่านะ หรือว่ายังไง อ้าวเจอ เอสเรียวนะครับ
Kill me? You can try.
เรายืนหลังคลิปนะ
I alone decide my fate.
เราจิ้มจิ้มต่อต่อไปนะครับ พอถึงขั้นประมาณหนึ่งก็ ฮันซักกี้ไปเอ้ย
This blade never gets any lighter.
คีหมด เราเข้าถึงตัวเขายากๆนะตอนนี้ ตอนนี้เราอัพ skill สองมา ฮาซัตอยู่บนนะ ผมขออนุญาตเลื่อนนิดนิดนึง บังไอ้นี่นะ ของทัศนะ วิสัย โอ้โห ทัศนวิสัยในการมองผมนะ
I'll give you the easy way out.
ก็มา อ่า passive ของ Yasuo ครับ เวลาโดน damage นิดนึงก็จะเกิดโล่ลมขึ้นมานะครับ ป้องกัน แต่จะเป็น cooldown นะ
First blood.
สวย นะครับ
Enemy slain.
อาจจะไม่ได้โชว์โหดอะไรมากนะมันเป็นการแค่สอนครับ
This blade never gets any lighter.
ถ้าอยากเห็นผมโชว์โหดนะ ก็สามารถมาดู live stream ใน Nimo ได้นะ หรือว่าใน YouTube ก็ได้
In
ตอนนี้เลือดเราน้อยนะครับ อย่าห้าวกับเขา มาก
I will follow this path until the end.
โอ้ยโดนนะ นี่ครับโล่ลมจะเด้งนะครับ
I will not die dishonored.
เห็นแวบๆนะ มาเปล่า ก็มา อุ้ยอุ้ยลืมตัว
Justice. That's a pretty word.
You have slain an enemy.
โอเคครับโล่ลมจะเด้งพอดีนะ เมื่อกี้ กำลัง
People keep running into my blade.
กำลัง นับเวลานับวิอยู่นะครับ อาจจะพูดอะไรลนๆไปหน่อยนะ โอเค เราเลนล่างน่าจะไหวนะครับ
This blade never gets any lighter.
เรากำลังจะห้านะครับ เดี๋ยวเราออก อันนี้ <laughs> เอ่อ เป็นดาบตีเร็วนะครับ ตอนนี้ผมยังไม่แน่ใจภาษาอังกฤษนะ ไม่อยากอ่าน
No more running.
ผมก็เป็นผู้เล่นใหม่ แอล แอล เหมือนกันนะ
I will not forget who I am.
ผู้เล่นใหม่ใน ในเนี้ย <laughs> ในโมบายนะครับ พี ซี เคยเล่นมาก่อน แต่ผมไม่ค่อย ไม่ได้ศึกษาพวกอาวุธมากนะ
I alone decide my fate.
ฮันซักกี้ อ้าวไม่ใช่ อุ้ย ยุ่งละ อย่าให้เขาห้านะ ยุ่งเลย
Danger.
มีคนเหรอ ไม่รู้นะ
Justice.
เก็บเลือด ก่อนนะครับ
That's a pretty word.
สกิลนี้ก็มีข้อเสียอยู่นะ เวลาผมจะได้ฮันซักกี้นะครับ ตัวผมจะเป็นสีฟ้านะ แล้วทำให้ศัตรูรู้ ก็ทำให้ผมเสียเปรียบไปเลย ก็ไม่มากหรอกครับ ถ้าศัตรูหลบไม่ดีก็โดนผมอยู่ดี
I will follow this path until the end.
ฮันซักกี้ก็โดนนะ อันนี้ก็เป็นผู้เล่นระดับแพลตินัมนะผมว่า ยาสุโอะเป็นตัวที่กดเลน
I will not forget who I am.
เอ ดี ซีได้ดีนะ ถ้าเล่นเป็นนะครับ โอเค เดี๋ยวเรากลับบ้านไปซื้อของกันก่อน เดี๋ยวเราพอกดให้เอสเรียไม่ไหว เดี๋ยวผมค่อยไปเติมเลนอื่นเนาะ แต่เลนอื่นมันก็ไม่ ไม่ขนามือมั้งผมว่า ในมาสตีก็เราป่าไป เรา ก็ยืนกลางอย่าให้กลางแตกนะครับ
Sleep is for the guiltless.
หน้าที่ mid lane ที่ดีอย่าทำให้กลางแตกนะ
No more running.
แตงบ้า เช็คระบบหน่อย อาจจะไปตีปูตีล่างตีบนก็ได้นะครับ
The dragon has
This blade
มังกร
spawned.
never gets any lighter.
เกิดนะครับ ข้ามไป โอ้ยไม่ ได้ละ
On my way. Retreat.
ล่างโดนนะครับ โดนไปหนึ่ง
Don't start what I'll finish.
Retreat. Retreat.
อาสกี้ครับ อ่า ลืมไปมันจะมีทริคอยู่นะครับ
Justice.
ทริคในการเล่น
That's a pretty word.
Retreat.
เรียบร้อยครับ
For fools.
ทริคในการเล่นก็คือ
You have slain an enemy.
สมมติเราฮาซักกี้ไปแล้วเนี่ย เราเรากันระยะได้ดี เราเดินออกมาถอยมาเนี่ย แล้วกด ulti นะครับ
Engage.
คือการฟันนะครับ ลัสบิดนะครับ จะทำให้เรา เอ่อ ลัสบิดข้างนอก อาณาเขตป้อมได้นะ
I'll give you the easy way out.
ผมก็อธิบายไม่ถูกกันแต่ผมมัน <laughs> มันเป็นทริคเล็กๆของยาโซนะ ครับ
Bottom turret is under attack.
เดี๋ยวเรา ถอยก่อนนะ ฮาซักกี้ใส่ครับ เกือบโดน เกือบโดน ทริคเล็กๆในการเล่นยาโซนะ ที่ตรงนี้ผมลืมไปเลย ไม่ได้ใช้นานนะครับ
Just looking for a road home.
คือเราแบบเดินเฉียงเข้ามาอย่างเงี้ย แล้วกดอันติไป
I will not die dishonored.
ขอโทษ กด skill มั่ว มาแล้วครับมาตยี
This blade.
เฮ้ย Easy. โอ้ย
Been slain.
พลาดนะครับ
Enemy killing spree.
มาตยีไม่กด skill
Enemy slain.
สักที ผมก็ไม่เข้าใจเขานะ สงสัยเขาก็อยากให้ผมได้ kill มั้ง
Me.
Miss it.
Enemy ran.
แล้วทีเรายังไม่ได้ออกของยังไม่กลับบ้าน เลย
For the
Bottom turret is under attack.
สู้เขาไม่ได้นะครับ
First turret destroyed.
เอาแต่หิวมากนะหิวก็ดูตายเอาไปแล้วกัน
Killing spree.
สกิลสองมัตยีผมว่าเกรียนนะยืนค้าง
Bottom turret is under attack. Herald has spawned.
โอเคป้อมกลางเขาแตกนะเดี๋ยวเราเคลียร์คลิปเราไปเติมเลนอื่นนะครับ
No more running.
ขอล้างแค้นหน่อยใช่
Just looking for a road home.
ไม่เอาไม่เอาไม่เอา
Engage. Attack the dragon. On my way.
Justice. That's a pretty word.
แอสเซียก็ไม่ได้เล่นกับเขาง่ายๆนะเล่นเป็นอยู่
Enemy turret destroyed. Attack the dragon.
I'll give you the easy way out.
Attack the dragon.
เราไหลลงนะครับ ฉลาดจริง กินความก่อน
I will not forget who I am. No more running.
เซตของก็สามารถออกตามที่เขามีให้เลยได้นะครับ โอเคครับ รู้สึกข้าง ล่างจะมีประเด็นใหญ่
Your team has slain the dragon.
ปึ๊บ ทำสกี้บาย เดี๋ยวเราไปช่วยไคซากันก่อนนะครับ
I will follow this path until the end.
โอเค โอ้ยผมลืมกาง โล่ให้เพื่อนเลย
No cure for fools.
อะไรกันวะเนี่ย หาสตีละอันติ
Enemy slain.
สวย มาเดี๋ยวยิงมาเด็ยิง มาเด็เออยิงมาเด็
Middle turret is under attack. Enemy team has slain the Rift Herald.
เฮ้ยโอ้โห เราได้นะครับ
You have been slain. You have slain an enemy.
เมื่อกี้เขา flicker แล้วก็ flicker อีกทีหนึ่งผมก็งง โอ้ยใครสะไหวปะเนี่ย ไม่ไหวนะครับ
Enemy is unstoppable.
รัก นายแบบไม่เดินอ้อมหลังมา
On my way.
มัตยีเราแบบ สุดจริง กว่าจะเอาของได้แต่ละ ชิ้น
One step ahead of the past.
Rampage. On my way.
ไปช่วยมัตยี โดดเลยครับ เราจะโดนนาซัตทุบได้ เอา ฟันเข้านี่วะ
Double kill.
กระปูดไป
Unstoppable.
โหเขาออกของได้แล้วนะ นะครับ แอสเลียวครับแอสเลียวแอสเลียวเลียว
Just looking for a road home.
รู้สึกว่าอยู่แถวนี้นะ นี่ไง เฮ้ยเป็นไปได้ เฮ้ยเป็นไปได้ โอ้โหยืนเยอะเย้ยผมนะดูทรง แงะใจร้ายเกิน
One step ahead of the past. I will not die dishonored.
เฮ้ย สวย ขอบใจมาก เรียบร้อย ปึ๊บ
Middle turret is under attack.
กันกันป้อมไม่ได้นะครับ
On my,
คิวสองเรา
on my way.
<laughs>
Middle turret is under attack.
พี่ยาสุดุมากเลยนะครับ
Double kill. Godlike.
กดไลค์แล้วนะ
Shut down.
เดี๋ยวเค
Turret lost.
เคลียร์นี่ก่อนตรงกลางก่อนนะ
Just looking for a
Enemy turret destroyed.
ไปบนดีกว่าหรือยังไงดี
road home.
ไม่รู้แล้วเราเดินมา แล้ว
Top turret is under attack. Top turret is under attack. Middle turret is under attack.
No more running.
ฟิกเกอร์ละไวว่ะ
I will follow this path until the end.
ความ แตกไหมนอแตกแล้วนี่หว่ามาไหวนะไหวอยู่
Don't start what
Enemy
สวย
I
slain.
ขอเลือดนะ โอ้โห
Ally slain.
ดูเขาเก็บเลือดหมดเลย
Justice. That's a pretty word.
จะไปเคลียร์ล่างกันนะครับ
Bottom turret is under attack. Baron Nashor has spawned.
I will follow this path until the end.
You are on a killing spree.
โอเค พลาดครับโทษทีแทงหลังไปโอเค
Legendary.
double kill ครับ
Double kill.
สวย
Rampage. Middle turret is under attack.
On my way.
Justice. That's a pretty word.
Enemy slain.
โอเคนะครับนาซัตกิแล้วฟันทันปะวะ
Legendary.
โอเคหมดเลยวะ
Enemy turret destroyed.
อีเอาเรื่อง
Ace. Enemy turret destroyed.
I will follow this path until the end.
ถ้ายาสุโอะเกิดมากๆนี่
Ally slain.
แบบ
No cure for fools.
น่าเกลียดเลยนะครับ ไหวปะวะยี
Enemy double kill.
ถ้ายีไม่ไหวหรอ
Ally slain.
ไม่น่าใช่นะจริง
The dragon has spawned.
โอ้โห
Shut down.
เสียหมาเลยเชีย
Sleep is for the guiltless.
มาสเตอร์ยีผม
I'll give you the
เฮ้ย โอ้โห แรงจริง
Enemy killing spree.
เฮ้ย โอ้โห นาซัตผม ไม่คิดว่าเขาจะเดินมาเติมนะ
Shut down. Retreat. Enemy slain. Shut down. Ally slain.
โอ้โห ประมาทเอง ป่ะ ต่อ
I will not forget who I am.
เฮ้ย เขาไปตีตรงนั้นกัน
Enemy slain.
เอายังไง ค้างที่บารอนเหรอ อ๋อ
Double kill.
เหลี่ยมว่ะ
Enemy slain.
Justice.
Enemy turret destroyed.
Word.
ยังไง ยังไง วิเหรอ ใจเย็น
I will not die dishonored.
Enemy turret destroyed.
Blade never gets any lighter.
เอาไปดันเข้าขอป้อมนี้
On my way. Your team has slain the dragon.
กันนะเพื่อน
You have slain an enemy.
Start what I
Double kill.
สวย
I will follow this path
You have slain an enemy. Triple kill.
สวย
You are on a killing spree.
เฮ้ย คิดแล้ว
You have been slain.
เรียบร้อยเลยโดนชัดดาว
Shut down.
ไอตัวนี่เอาเรื่องนะเล่นเป็นนะครับ flicker มาข้างหลังผมแล้วก็
Enemy slain.
skill ดันผมเข้าไป ผมก็ว่าจะโดนแล้วล่ะ ไม่คิดว่าเขาจะทำจริงๆ เรียบร้อยเลย ประมาทไปหน่อย
Enemy turret destroyed.
ที่เราจะยาวหน่อยนะครับ
Ally slain.
อุ้ย มันจะยีเขาแบบ เลือดเด้งเรื่อยๆนะ
Enemy slain.
แรงเอาเรื่องอ่ะจริง
Ally slain.
เฮ้ยเฮ้ยใจเย็น นะ
One step ahead of the past.
Re- retreat. On my way. Engage. Group. On my way.
เขาไม่บวกอะ ถ้าบวกอาจจะเรียบร้อยได้นะเนี่ย
I will not forget who I am. No more running.
ฟันไป โอ้ยอย่าดันไปอย่างนั้นสิ เฮ้ย
You have slain an enemy.
สวยครับ
Double kill.
Word.
ตกใจเลย
You have slain an enemy.
เฮ้ยเดี๋ยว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 
I alone decide my fate.
Triple kill.
ไอ้ยีมา
You are on a killing spree.
ชิบเป่งละ
Ally slain. Group.
skill ตีผมไม่มีนะ ผมเลยยังไม่กล้าบอก
Just looking for a road home.
Engage.
Don't start what I'll finish.
Engage. Your team has slain Baron Nashor.
เฮ้ย เอาว่ะ
You have been slain. Shut down.
เขาฟันเร็วกว่าผมนะ ได้เปรียบเลย ถ้ามีเสียงลมก็ขออภัยด้วยนะครับ ลมแรง นี่ไงเขาบอกไอ้นี่ไงที่ผมเออ ดาบชิ้นนี้นะครับ เนี่ย Phantom Dancer นะครับ เวลาเลือดน้อยกว่าต่ำกว่าสามสิบห้าเซนเกาะจะเด้งขึ้นมานะ
Enemy slain.
ทำให้ผมไม่สามารถฆ่าเขาได้นะ เขากด skill สองยิงแข็งเข้าไปอีก
Double kill. Enemy slain.
One step
Enemy turret destroyed.
น่าจะเกมใกล้จะจบแล้ว กด skill ไปเลย
Triple kill. Quadra kill.
ว้าว skill อ่ะ
Rampage.
เฮ้ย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 
Ally slain.
โอเคครับ <laughs> หิวเฉยวิ่งเข้าบ่อเลยงง
Victory!
โอเคนะครับก็จบไปแล้วนะครับการสาธิตการเล่นYasuoแบบ basic basic ที่ผสมปนเปกันไปไม่รู้พูดอะไรนะ ก็แบบเอาไปทำความเข้าใจกันนะครับผม ของก็ออกประมาณนี้นะ ตามอ่ะไม่ต้องประมาณนี้นะก็ตามเซตที่เขาเซตให้เลยนะครับก็โหดตามที่รู้กันไปนะครับ ขอบคุณที่มารับชมจนจบนะครับ สำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับผม